คนแก่ก็ทำได้บายยายนภา วันนี้นะคะ ยายจะมาพูดถึงคาถาอีกคาถาหนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยอมรับเลยว่าศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ยายจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะ ก่อนจะเล่าเนี่ย ก็ ขอช่วยกดติดตาม กด Subscribe ให้ยายด้วยนะคะ เป็นคาถาที่เป็นที่ยอมรับว่า ศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็คือคาถา เงินล้านค่ะ คาถาเงินล้านเนี่ยเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ท่านก็ รับมอบคาถาจาก พระปฐม แล้วก็ ตอนแรกเลยเนี่ยก็ยังไม่ได้อนุญาตยังไม่ได้รับอนุญาตให้เอามาเผยแพร่ แล้วตอนท้ายท่านก็อนุญาตให้เอามาเผยแพร่ให้กับสาธารณชน คนก็ เอามาใช้แล้วสวดกัน อันนี้ ยายเนี่ยนะคะใช้มาตั้งแต่เด็กๆละ คือหมายถึงศรัทธา ชื่ออยากจะมีเงินล้าน ก็ถามค่ะ ยายถาม คือเรื่องมีว่ายายเนี่ยรู้จักกับเพื่อนแม่ชื่อยายเสง คือเรียกยายเสงนี่ก็คือเรียกนำลูกให้ลูกเรียกยาย ยายเสงเนี่ย ก็เป็นหมอนวดประจำหมู่บ้าน ปรากฏว่าแกเนี่ยเป็นคนที่ ใครก็ชอบว่าแก เพราะว่าแกเป็นคน จุกจิกจุกจิก แต่ทุกคนแต่หลายคน ก็ยังมาจ้างแกนวดคือสรุปแล้ว แกมีรายได้ทุกวันเลย ทั้งที่คนที่ว่าแก ไม่อยากจ้างแล้วไม่อยากนวดกับแกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยัง ต้องนวดกับแกทั้งที่มีหมอนวดเยอะแยะนะฮะ เดี๋ยวนี้เห็นไหมฮะหมอนวด แผนโบราณเนี่ยเยอะแยะ ยายเสงก็เหมือนกันแกก็เป็นแกนวดไม่เก่งเลยค่ะ จับเบาๆเบาๆแต่อาศัยว่า แกทำงานใน1 ชั่วโมงสมมติแกนวดชั่วโมงละ100ค่ะ นวดทั้งชั่วโมง ไม่มี โทรศัพท์ไม่มีปล่อยจากมือ จากตัวคนนวดเลย สรุปง่ายๆก็คือ เพลิดเพลินแล้วก็ผ่อนคลายสบายดีแกก็ได้รับนวดทุกวัน ยายก็ถามแกว่ายายเสงถามจริง มีอะไรดีเนี่ยถึง ได้ทุกวันวันละ500 700ไม่ได้เลย100หรือ200 แล้วก็วันพระเนี่ยแก จะต้อง ซื้อของดอกไม้แพงๆดอกไม้นี่ชาติหน้าแกต้องสวย เพราะว่าแกซื้อดอกไม้แพงๆไปทำบุญตลอด นี่สวดบทนี้บทเดียวเลยบทอื่นไม่เอา บท คาถาเงินล้าน ว่าแล้วยายเสงก็ เอา ตำรามาให้ดูเพราะว่าในตะกร้าแกเนี่ย มีอยู่แล้ว ก็เอามาให้ยายดู ยายก็ท่องให้ขายทุกวันตอนยายขายหินนะหินแกรนิตที่เอามา ทำเป็น เคาน์เตอร์ครัวเคาน์เตอร์ห้องน้ำเนี่ยค่ะ ขายยากที่สุดเลยนะใช่ไหมฮะฟังดูขายยาก เพราะในช่วงนั้นคนไม่ค่อยใช้หินกันเท่าไหร่นะ สมัยนี้คนใช้เยอะนะฮะแล้วที่แม่สอดเนี่ยมีคาสิโนด้วยเนาะก็คนใช้หินเยอะแต่ ในสมัยนั้นน่ะไม่มีใครใช้หรอก น้อยมาก ก็ยังขายได้เลยค่ะ อันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องยายเสงต่อนะคะแกก็บอกเนี่ยสวดเลย ว่าแล้วแกก็สอนยาย ท่องอย่างนี้ ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ท่องว่า ก็คือวิธีท่องก็คือตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติคาถาปัดอุปสรรค พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมคาถาเงินแสน มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมคาถาลาภไม่ขาดสาย มิเตพาหุหติคาถาเงินล้านพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอัตถิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมคณะคาถาปัจเจกพุทธเจ้าสันปตินชามิคาถาเร่งลาภให้ได้เร็วขึ้นเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นี่แหละค่ะยายก็เลยท่องมา แต่ว่า ก็เลยติดมีคำหมายถึงในวงเล็บก็พูดด้วย นั่นแหละค่ะแต่ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าท่านท่องท่านก็ไม่ต้องเอาในวงเล็บก็ได้ค่ะพูดแต่ภาษาบาลีไม่ต้องแปลแต่ยายติดไปแล้ว ท่อง ติดตามยายเสงสอน ก็ไม่ ใครฟังก็ขำ เพื่อนๆฟังก็ขำฮะ เขาขำกัน แต่เพราะว่าไปสวดกับใครก็ลืมชอบแปล เสร็จแล้วก็ตรงเนี้ย ก็ได้ ถามว่าได้เงินเยอะไหมไม่เยอะหรอกค่ะ แต่ว่าทุกวันขายได้ ได้เงินได้ทอง คือถ้าขายผัก ก็ขายผักได้ทุกวัน แต่ว่าไม่ใช่ว่าได้ถล่มทลายไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าเงินไม่ขาดมือค่ะ อันนี้ การันตี เอาไปสวดนะคะ น้องยายเนี่ยนะคะ น้องสาวยายเลย สวดบทนี้ละค่ะ ลูกเนี่ยส่งให้ใช้เดือนละ 7,500 ทุก เดือน ลูกก็เป็น ส่งไม่เคยขาดทุกเดือน นั่นนะ อันนี้ รับประกันว่า คุณจะได้แต่ได้ตามบุญที่เรามีค่ะ ยายก็เช่นกันก็ได้ตามบุญที่เรามี ที่เรา มีหมายถึงว่ามันจะให้เป็นเงินล้านเงินอะไรเนี่ย สำหรับยายเนี่ยไม่ได้ ยายเสงก็ได้ วันละ500 700แต่แกเป็นคนใจเก่งค่ะ เชื่อไหมคะเขาตอนนี้เขาเสียชีวิตแล้วนะคะยายเสงเนี่ย เขาก่อนจะเสียชีวิต1เดือนเนี่ย หมายถึงป่วย1เดือนเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานแค่นั้นเองนอกนั้นจะมีเงินหาเงินได้เอาไปทำบุญทานอะไร ได้ตามที่ตัวเองต้องการ อันนี้ก็ ขอเชิญชวนนะคะ ให้สวดบท คาถาเงินล้านวิธีสวดก็คือ ก่อนสวดเนี่ยฮะทำจิตใจให้สงบ ต้องมีศรัทธา ต้องมีศรัทธาในบทสวดนี้ด้วยนะคะยายศรัทธามากเลยนะคะในการสวดยายสิงห์ก็ศรัทธามาก น้องยายเนี่ยน้องสาวยายเนี่ย ที่ลูกเขาส่งเงินให้ใช้ทุกเดือนเนี่ย เขาก็ศรัทธา อย่างยิ่งเลยคืออยากได้ แล้วก็ศรัทธา ในตัวบทสวดหรือว่าหลวงพ่อที่ให้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ที่ให้บทสวดนี้มาเนี่ยค่ะ ศรัทธาแล้วก็มีความเลื่อมใสศรัทธานั่นเองมันจะต้องเกิดก่อนนะฮะถ้าไม่เกิดเนี่ยเดี๋ยวจะ ไม่มีอานิสงส์ มาก อานิสงส์ ที่จะเกิดขึ้นจะไม่เกิด บทนี้นะคะบทสวดที่ เสริมโชคลาภ เสริมโชคลาภเรียกทรัพย์ ก่อนจะสวดเนี่ย ทำจิตใจให้สงบยาย จะทำสมาธิ เสร็จประมาณ ทำสมาธิเสร็จประมาณ 3 ทุ่มหลังทำสมาธิใจเรายังสงบยังเป็นสมาธิอยู่ก็ท่องนะโมแล้วก็ นะโม 3 จบแล้วก็สวด คาถาเงินล้านนะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ย3 จบค่ะ คือยายเสงเนี่ยแกบอกยายบอกว่า ยายก็ถามแกสวดกี่จบละ3 จบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แกว่าอย่างนั้นอะยายก็เลยสวดเป็นประจำ หลังที่ทำสมาธิเสร็จ ก็ สวด3 จบค่ะ แต่ ตามที่ยายอ่านมาและศึกษามาเนี่ยเขาให้สวด9 จบนะคะจะขมังเวทมาก แต่น้องยายเนี่ยบอกเลยแกบอกว่าไม่รู้กี่จบ คือที่นั่งสวดมนต์ภาวนาเนี่ย ไปเรื่อยสวดไป45 นาทีเขาว่างั้นนะคะ แต่ยายเอา3 จบ ตามยายเสงพระอาจารย์บอกอาจารย์ยายเสงบอก ก็นั่นแหละค่ะ เชิญชวนค่ะ สวด คาถาเงินล้านกันนะคะจะได้ช่วยเบาบาง ภาระการเงินของเราไปขายอะไรก็ได้ขายค่ะไม่มีใครปฏิเสธ ขายยายเนี่ยขายผักขายพริกอะไรเงี้ยค่ะ เขามีแล้วนะคะหมายถึงว่าที่ร้านเนี่ยเขามีขนส่งกันอยู่แล้วเพราะว่าใครก็ออกมาภาคการเกษตรช่วงเนี้ย เยอะ เขามาทำส่งที่ร้านแต่พอยายไปถามส่งเขาก็รับค่ะ มันก็เป็นมหัศจรรย์นะคะเพราะว่ายายทำใจไปแล้ว เขาคงไม่รับคงจะต้องทำเป็นพริกแห้ง ไม่เลยค่ะเขารับ เขายินดีเลยถึงว่ามันเสริมกันด้วย ก็ นั่นแหละค่ะ เชิญชวนให้ สวดนะคะ แก้ จะได้ลองดูสิฮะว่าเป็นยังไงบ้างถ้าดีช่วยคอมเมนต์มาบอกบ้างนะคะ อย่าลืมกดอ่านหนังสือฟรีของยายบ้างนะคะ ยังไม่เห็นมีใครอ่านเลย จะได้ ช่วยเป็นกำลังใจได้เขียนอีกค่ะ <laughs> รวบรวมเขียนอีกขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ